ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทานหมูกระทะนะครับ หมูกระทะครับ
แม่ถึงไหม เอาไอ้นี่ไปไว้ตรง
คุณแม่ครับ
เอาอะ
คุณแม่ยิ้มหน่อย นี่คุณแม่ อ่ะ น้องสาวยิ้มหน่อย
เอา ป้าสาย
ป้าสายยิ้ม ยิ้มหน่อย เอ้ย อันนี้ภรรยาครับ อันนี้ลูกชายคนโตของคุณแม่แก้วนะครับ วันนี้มาทานหมูกระทะ หมูกระทะนะครับ มีหลายชนิดเลย มีกุ้งแม่น้ำ
ใช่ไหมคะ
ไอ้กุ้งพริกขาวแดงนะฮะ หมูนะครับ ผักนะครับ ผักก็มีหลายแบบ ปลากระพงก็มี
อ่ะ ดึงใส่
นี่ครับ
เอาเข้าไปผักไปก่อนเลย
ก็นะครับ เป็นเมนูครอบครัวนะครับ เมนูพบปะสังสรรค์กัน
ช่วยยายมาใส่ผัก
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อความอร่อยนะครับ โนแอลกอฮอล์นะครับ
อร่อย หอมจังเลยเนี่ย
เออ โนแอลกอฮอล์นะครับ ปีใหม่นี้โนแอลกอฮอล์ โนเบียร์ โนแอลกอฮอล์นะครับ
แม่เอาน้ำซุปไหม
เอา
นี่ครับ อำแล้วก็ได้ อำแล้ว อำ โอเค เอาบรรยากาศกินหมูกระทะที่จังหวัดตาก ที่บ้านป่ามะม่วงมาฝาก